เป็นยังไงบ้างครับกับความรู้สึกที่ร่วมการแข่งขัน World Grand Champion Cup เป็นครั้งแรก
ก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้เข้าร่วมแข่งขันแมตช์นี้ก็ มีมีโอกาสน้อยมากที่จะได้เข้าร่วมแข่งขันครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้เข้าร่วมแข่งขันก็ภูมิใจ
แล้วก็เป็น ในฐานะแชมป์เอเชียด้วย
ใช่ค่ะ
ผมทีมของเราในตอนนี้มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับผม
ก็ถ้าเกิดถามเรื่องจิตใจก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าร่างกายก็คงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าก็ต่างคนต่างมีภารกิจรวมทีมกันก็น้อย
ครับผมคืออย่างทีมอื่นเนี่ยคือเขาจะเข้าค่ายซ้อมเก็บตัวกันเวลาเป็นเวลานานนะครับแต่ว่าเราเพิ่งจะรวมทีมได้ไม่นานนะครับจะส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของทีมมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ ก็น่าจะมีผลบ้างนะคะแต่ก็ เราเล่นกันมาหลายปีก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาปรับตัวน้อยก็น่าจะทีมก็น่าจะโอเคเพราะว่าเราเล่นกันมา เจ็ดถึงแปด ปีได้แล้ว
ประเทศอื่นๆเนี่ยคือแบบเขาจะมีปัญหาเรื่องนักกีฬาบาดเจ็บยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นหรือว่าเป็นบราซิลเองเนี่ยครับผมเอ่อของเราเนี่ยมีมากไหมครับที่แบบบาดเจ็บหรือว่า
ของเราก็มีบาดเจ็บแล้วก็รักษาตามสภาพคือส่วนใหญ่จะเป็นการบาดเจ็บเรื้อรังก็คือบาดเจ็บมาเป็นระยะเวลานานแล้วแล้วก็รักษาทุกวันก็ดีขึ้นถือว่าทีมเราตอนนี้ร่างกายดีนะคะเพราะว่าอย่างแจ็คอย่างเงี้ยก็ ตอนนี้ก็หายเจ็บแล้วก็สมรรถภาพร่างกายดีขึ้นมาก
ตั้งเป้าแค่ไหนครับกับการแข่งขันในครั้งนี้
ก็อยากจะชนะ ญี่ปุ่นกับเกาหลีก็อยากได้ที่ก็คิดว่าอยากได้ที่สี่แต่ก็เต็มที่ไม่อยากกดดันน้องๆก็คือเออเล่นได้ขนาดไหนก็แค่นั้น
มั่นใจไหมครับ
ก็มั่นใจ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆวอลเลย์บอลที่ตามเชียร์อยู่ตอนนี้ไหมครับ
ค่ะก็อยากฝากแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะให้ติดตามดูเชียร์แล้วก็ ชมผลงานของพวกเราพวกเราจะพยายามทำให้แฟนวอลเลย์บอลมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ